ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
อ้าวลัคนาราศีมิถุนดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคมสองห้าหกห้ามาแล้วนะครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นคุณมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน และดาวพุธของคุณก็ ไปโคจรได้ตำแหน่งที่เขาเรียกว่าราชาโชคนะ ส่วนดาวอีกดวงหนึ่งที่สำคัญมากก็คือ ดาวศุกร์ นะครับที่มาทับลัคนาของคุณเอง ซึ่งดาวศุกร์ตรงนี้นั้นทับลัคนาของคุณนั้นนะครับไปโยกกับดาวอังคารนะครับอยู่ในเรือนดาวอังคารอยู่ในเรือนลาภะสรุปเลยแล้วกันว่า ในช่วงเดือนกรกฎาคมนั้นเป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเอ่อลัคนาราศีมิถุนโทษนะครับ ลัคนาราศีมิถุนจะหาเงินหาทองได้คล่อง นะดูเหมือนกับว่ามีรายรับ เอ่อพิเศษ อาจจะมีรายได้ที่สองหรือโชคดีในเรื่องของการเงินเข้ามาก็ได้ อีกทั้งดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นดาวสุภเคราะห์นะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าดาวศุกร์ เขาบอกว่าเอ่อดูโภคทรัพย์กิเลสกำดัดให้ดูที่ดาวศุกร์ศุกร์มาทับลัคนาก็เป็นช่วงที่การเงินจะดีแล้วก็เป็นช่วงที่ กำดัดเยอะเหมือนกันแหละเดือนนี้อย่าทำเป็นเล่นไปนะทั้งอังคารและราหูโยกหลังดาวศุกร์โอ้ยสองดวงนี้ก็ บอกยี่ห้อไว้ชัดเจนอยู่แล้ว นะครับเป็นเดือนที่ทั้งหาเงินเก่งเป็นเดือนที่ทั้งมักมากในเรื่องกามอารมณ์เลยแหละนะอย่าอย่าอย่าปฏิเสธ <laughs> นะครับ แล้วก็แล้วก็ เป็นช่วงเดือนที่ นะนะครับเป็นช่วงเดือนที่ตัวของคุณเองนั้น มีความรู้สึกนะครับอยากที่จะเข้าสังคมต่างๆมากยิ่งขึ้น ดาวพุธดาวเกี่ยวกับการเจรจาไปโยกหน้าลัคนานั้นแล้วก็เป็นการโยกหน้าของดาวคู่ธาตุน้ำมันก็ทำให้มีความรู้สึกอยากจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนมากยิ่งขึ้นนั่นแหละในเดือนนี้นะ หนึ่งถึงห้า หกถึงสิบ นะครับช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการเริ่มต้นหรือความคิดริเริ่มใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไอเดียในเรื่องของงานหรือแม้แต่สัมพันธภาพต่างๆที่มันจะมีเข้ามารู้จักเจอเจอกันใหม่ๆนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ช่วงนี้ระวังสุขภาพนะอย่าเผลอไผลนะ สุขภาพระมัดระวัง นะครับอาจจะมีไม่สบายเจ็บป่วยกินยาได้ เข้าใจไหมชาวมิถุนทุกท่านดูให้ดี พอสิบหกถึงยี่สิบช่วงนี้การงานก็ยังมีความสำเร็จดีอยู่ดีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ความรักจะมาโดดเด่นมากๆในช่วงยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบหก นะ เอ่อยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้านับง่ายๆดีกว่าช่วงนี้ใครเข้ามาเจอกันแล้วก็เดี๋ยวคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วมาสนิทสนมมากขึ้นในช่วงนี้แล้วก็ โอ้ต่างคนต่างมีใจให้กันความสัมพันธ์จะดำเนินไปได้อย่างดีใครที่เคยคุยกันมาแล้วห่างหายกันไปให้ใช้ช่วงโอกาสนี้ติดต่อกลับมาหากันนะครับถ้าไม่อยากจะขาดความสัมพันธ์ไปเลยนะ ยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ด ช่วงนี้รายจ่ายเยอะนะรายจ่ายเยอะซื้อนู่นซื้อนี่ เดี๋ยวใช้โน่นใช้นี่มีเรื่องต้องใช้จ่ายเงินตลอดนะครับแต่สรุปโดยรวมๆแล้วผมว่าเดือนเนี่ยชาวมิถุนถ้าไม่นับเรื่องสุขภาพนะ ช่วงสิบเอ็ดจนถึงสิบห้านอกจากนั้นแล้วผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทีเดียวแหละ นะครับนะครับส่วนในเรื่องความรักนะดาวเจ้าเรือนคู่ครองเจ้าเรือนความรักลอยกลางฟ้าเป็นเกษตราธิบดี เป็นเดือนที่จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสานความสัมพันธ์ หรือหรือ นะครับใครที่มีคนรักอยู่แล้วความสัมพันธ์ต่างๆจะดำเนินไปทางที่ดี ใครที่เลิกหรือห่างหายกันไปแต่ยังไม่ขาดสักทีเดียวนะช่วงเดือนนี้อาศัยช่วงจังหวะที่ดีติดต่อกลับมาหากัน ความสัมพันธ์ยังน่าจะดำเนินไปได้ต่อ แต่ว่า นะครับต้องบอกก่อนว่าในช่วงเดือนนี้นะครับดาวหลายๆดวงเนี่ยมันเอื้อไปในเรื่องของความปรารถนาทางเพศซะเยอะนะ ก็ ดูเอาก็แล้วกันสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเพราะว่าอังคารกับราหูโยกหลังแล้วก็ไปโยกกับดาวศุกร์เนี่ย เออความปรารถนาเต็มเปี่ยมเลยในช่วงเดือนนี้ถามว่ามันเดือดร้อนไหมมันก็ไม่ได้เป็นหนักหัวอะไรใครหรอก <laughs> แต่ก็ดูให้มันเหมาะสมก็แล้วกัน นะก็ขอให้โชคดีนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านมิถุนนะมิถุนนะโชคดีสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี